เท็ดดี้ เชอริงแฮม ตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษได้ออกมาแนะนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าต้องคว้าตัวแฮร์รี่เคนกองหน้าจอมถล่มประตูจากท็อตแนมฮอตสเปอร์มาให้ได้ โดยเชอริงแฮมกล่าวว่าแฮร์รี่เคนจะเป็นการเซ็นสัญญาที่น่าเหลือเชื่อสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมคิดว่าเขาจะเป็นการแก้ปัญหาที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับสโมสร ผมเคยตัดสินใจครั้งสำคัญตอนย้ายออกจากท็อตแนมฮอตสเปอร์เพราะผมไม่ชอบความทะเยอทะยานในตอนนั้นแฮร์รี่เคนต้องประเมินสถานการณ์นี้ด้วยตัวเองสำหรับแฮร์รี่เคนดาวยิงวัย 29 ปีตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตลอด โดยพวกเขาอยากได้ตัวหัวหอกชาวอังกฤษอย่างมาก แต่สุดท้ายก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะตัวนักเตะเองเลือกที่จะขยายสัญญากับท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่อไป